สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa payakorn หรือสาไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงรายเดือนของชาวราศีพฤษภ ประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะ ราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนนะคะ มาดูกันว่าชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือน ธันวาคมนี้ในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณ กำลังใจที่ดีเสมอมานะคะ แล้วก็ อาจจะช้าบ้างเวลาทำคลิปนะคะ <laughs> เพราะว่าด้วยติดภารกิจหลายๆอย่างนะคะ บางทีก็เหมือนแบบ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปให้นะคะ ก็ ถือว่าเป็นการ ทำคลิปออกมาเพื่อให้เพื่อให้ได้ดูได้ชม แล้วก็บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันดีดีก็เก็บไป สิ่งที่ไหนไม่ดีก็สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ ไว้เตือนสตินะคะ ไว้ปรับปรุงไว้แก้ไขไว้เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสาจะหยิบไพ่แทนชาวราศีพฤษภนะคะ สิบใบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ ออกมาละ แปด เก้า อีกใบหนึ่งค่ะ สิบ <coughs> ชาวราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ King of Cup เก้าไม้เท้าค่ะ เพจถือเหรียญเด็กถือเหรียญนะคะ เก้าถ้วย เก้าเหรียญ สองเหรียญค่ะ แฮงแมน นะคะ สามไม้เท้า Hierophant แล้วก็สุดท้าย Knight of Cup นะคะ จะเห็นได้ว่าชาวราศีพฤษภนะคะ ขยับ ชาวราศีพฤษภเนาะ พฤษภ พฤษภในเดือนธันวาคมนี้นะคะ คุณน่ะ จะรู้สึกมีความ มุ่งมั่น มีความมั่นใจในตัวเอง เป็น King of Cup นะคะ เป็น เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็น บุคคลที่ อาจจะประสบความสำเร็จหรือ อ่าชีวิตนี้ชอบความสุขสบาย หรืออาจจะตัวคุณอาจจะเป็นม่ายอ่ะนะคะ บางคน บางคนอาจจะแบบ อยู่คนเดียวเป็นคนโสดนะคะ โสดนะคะ มีภาระ เยอะนะคะ ในเรื่องของการงาน การงานบางทีมันก็น่าเบื่อเนาะ งานเยอะ งานเยอะมันเหนื่อย เบื่อหน่ายนะคะ บางทีคุณก็อยากได้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะ งานนำมาซึ่งเงิน แต่ในที่นี้ถ้าอ่านไพ่ตามนี้จะรู้สึกว่างานมากเงินน้อยนะคะ มีเงินเข้ามืออยู่นะ แต่มันอาจจะน้อยไปนะคะ งานแต่งานอะเยอะนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเห็นว่างานคุณค่อนข้างจะเยอะนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณ รู้สึกว่าตัวเองทะนงตนอะมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ได้ไพ่เก้าถ้วยเนาะ มีความมั่นใจในตัวเอง คือ ทำงานเยอะแยะนะคะ ชอบ ชอบบางคนชอบหวานเสน่ห์นะคะ สวยหล่อนะคะ เห็นไหมคะ มีความมั่นใจ สวยหล่อเก้า เก้าเหรียญนะคะ อืม ชอบแต่งตัวนะคะ ชอบหวานเสน่ห์นะคะ เงินก็จะหมดเปลืองไปกับพวกเนี้ยนะคะ อันนี้บอกว่างานเยอะเงินน้อย สองเหรียญนะคะ ทำให้หมุนเงิน ในเดือนธันวาคมนี้คุณอาจจะมีการหมุนเงินเนาะ อ่า ปัญหาของคุณคือ The Hangman ไพ่ขึ้น Hangman ขึ้นบอกว่าจริงๆคุณอาจจะมีภาระหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันมันผูกพันกันมาเนาะ ทำให้คุณรู้สึกบอกว่าจะต้องได้รับการแก้ไข เขาบอกว่าบางทีบางอย่างนะค่อยๆคิดค่อยๆทำ หรือบางสิ่งบางอย่างคุณไม่ต้องไปยึดติดกับมันมาก บางคนยึดติดกับหน้าตา หน้าตาทางสังคมเอ่ย หน้าตาอะไรเงี้ย บางทีแบบ อ่า บางคนอาจจะแบบ มีตังน้อยหรือไม่ค่อยมีตังแต่ฉันยังอยู่ในสังคมนะคะ ก็จะต้องมีการแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่ออ่ะกินดีอยู่สบายกินหรู อะไรประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าไม่ต้องไปยึดติด บางทีบางอย่างเรายึดติดกับสิ่งพวกนี้มากเกินไป เสพติดพวกนี้มากเกินไปนะมันทำให้หมดเปลืองนะคะ ไปเปล่าๆนะคะ อันนี้ นะคะ คุณกำลังมองหางานนะคะ มองหางานอะไรที่มันแบบ งานที่สองที่สามเนาะ ด้วยความที่แบบกำลังมองหางานไพ่บอกว่า <laughs> มีไพ่ไฮโรแฟนขึ้นนะ บอกว่าจะทำอะไรคิดให้ดี มีสติคิดให้รอบคอบนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ มันจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆก้าว ค่อยๆก้าว ค่อยๆไปทีละสเต็ป เป็นทีละขั้นทีละตอน เหมือนอัศวินขี่ม้าขาว ค่อยๆก้าวไป ไม่กระโดด ไม่ก้าวกระโดดนะคะ ค่อยๆไป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในเรื่องของการงาน ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้าง การงานนะคะ การงานอย่างที่บอกงานคุณเยอะงานคุณมากแต่งานคุณมันสามารถที่จะต่อยอดพัฒนาต่อยอดไปได้ไง พัฒนาต่อยอดไปได้ได้แปดไม้เท้าเนาะแล้วก็ขอเพียงคุณอะมุ่งมั่น มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจจริงๆแล้วก็เรียนรู้นะคะที่จะพัฒนางานของตัวเองนะคะซึ่งถ้าคุณไม่พัฒนาตรงนี้นะ มันจะทำให้คุณรู้สึกแบบ อ่า ไม่มีเงินนะงานมุกมาคู่กับเงินแหละเหมือนว่าเงินอาจจะน้อยเงินอาจจะขาดมืออะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเราต้องมีการพัฒนาพัฒนาในเรื่องของการงานที่เราทำอยู่ทำให้มันดีขึ้นนะมันจะทำให้เราเมื่อไหร่ที่เราพัฒนางานเราไปได้สวยอะไปได้ดีอะมันก็จะมีผลตอบแทนนะคะ อ่ะมาดูเรื่องการเงินหน่อยในเรื่องงานพูดไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินนะคะบอกให้คุณรู้จักคิดนะคิดนะคะอ่าอ่าการเงินเขาบอกให้คุณรู้จักคิดนะคะ คิดก่อนที่จะใช้จ่ายนะคะพยายามพยายามคิดว่าเออ มีเงินแค่นี้จะบริหารจัดการยังไงเพื่อจะให้อยู่รอดนะคะเพราะว่า บางทีน่ะ มันเป็นกระจกสะท้อนเป็นเงาสะท้อนมาเหมือนกับว่า ถ้าก่อนหน้านี้หน้านี้นะคะคุณมีเงินน้อยแต่คุณใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อนะคะ การเงินคุณก็จะมีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักเก็บรู้จักออมแต่ที่แรกการเงินคุณก็จะดีนะคะแล้วก็ ที่สำคัญมันจะทำให้ความรู้สึกของตัวตัวเรา นะคะ อิ่มเอมเติมเต็มนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะถ้าเรารู้จักการบริหารจัดการอันไหนสิ่งไหนควรใช้สิ่งไหนไม่ควรใช้สิ่งไหนที่จำเป็นไม่จำเป็นอะไรเงี้ยนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยมีเงินเก็บนะ เอามาดู การงานการเงินมาดูเรื่อง โชคลาภหน่อย ดูซิว่าโชคลาภจะมีไหมนะคะ โชคลาภของชาวราศีพฤษภ ให้เดทขึ้นมาเลย ให้ คิงเหรียญ The Lover อะ โชคลาภไม่เด่นนะโชคลาภไม่เด่น โชคลาภไม่เด่นนะคะแต่ถ้าจะได้เงินได้มาจากคนที่คุณรักนะคนที่รักคุณนะคะที่เขาคอยช่วยเหลือคอยอ่า หยิบยื่นนะคะอ่าโชคลาภไม่เด่นเอาในเรื่องของ สุขภาพหน่อย สุขภาพชาวราศี พฤษภ The Sun สุขภาพดีนะคะ สุขภาพดีอาจจะมีเหนื่อยบ้างล้าบ้างอะไรเงี้ยคิดเยอะคิดมากบ้างนะคะ บางที ก็อยู่ขึ้นอยู่กับอารมณ์ด้วยเนาะตามอารมณ์ให้ดีแจ่มใสสุขภาพจิตก็ดีนะคะ เอามาดู ในเรื่องความรักกันดีกว่า ความรักของชาวราศีพฤษภ มาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ขออนุญาตเก็บไพ่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่สำรับอันเล็กนะ ความรักคนโสด คนโสด คนที่มีคนคุย คนที่มีคู่นะคะ ในเรื่องของความรักคนโสดก่อนเลยนะคะ มาดูซิว่าคนโสดชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ ราศีพฤษภในคนโสด คนโสดมันเหมือนกับว่า โอ้โห อ่ะ คนโสดจะมีเพื่อนเก่าเพื่อนเดิมเข้ามาเนาะ แต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยค่ะ หลายๆหลายหลายๆอย่างลิ้นพันกัน อ่ะ คนโสดชาวราศีพฤษภเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้นะคะ ไพ่กามาไพ่เวรกรรม ไพ่เกี่ยวกับไพ่ได้แฮงแมนขึ้น อืม แฮงแมนขึ้นนะคะ บางทีคุณมีภาระคนโสดนะ คุณมีภาระมีพันธะผูกพันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่เป็นโสดมากกว่านะคะ อยากอยู่เป็นโสดแต่อย่าลืมว่าจะมีคนเก่าๆคนเดิมๆหรือคนที่เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนเดิมอะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคนโสดนะ บางคนอาจจะมีภาระเยอะพันธะเยอะทำให้รู้สึกว่าไม่อยากมีคู่อะอยากอยู่เป็นโสดอะนะคะ แต่เขาบอกว่าคนนี้เข้ามามีโอกาสถึงขั้นได้แต่งงานเลยนะ อืม เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ คนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนเก่าคนเดิม อ่ะ โอเค เอาเปิดใจคุยกันนะคะ heart to heart conversation นะคะ เขาเป็น soulmate เป็นคู่ของคุณมีโอกาสได้ถึงขั้นได้แต่งงานนะคะ ขอเพียงคุณเปิดใจคุยกันเรียนรู้กันนะคะ ศึกษานิสัยกับใจคอกันนะคะ จริงๆคนเก่าคนเดิมบางทีมันมันก็คุยกันไม่ยากหรอกนะคะ เพียงแต่แค่คุณเปิดใจคุยกันเนาะ เพราะว่าบางคน อาจจะเป็นคนเก่าคนเดิมแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่มันติดค้างติดค้างภายในใจกัน เปิดใจคุยกันนะคะ หันหน้าเข้าหากัน อ่ะ มาดูในคนที่มีคนคุยค่ะ คนที่มีคนคุยนะคะ คนที่มีคนคุยชาวราศีพฤษภดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของความรัก คนที่มีคนคุย ไพ่หก ดาบขึ้นมาเลย แล้วก็ไพ่ The Emperor The Emperor แล้วก็ไพ่ Queen of Pentacles อ่ะ คนที่มีคนคุยนะ เหมือนกับว่า เหมือนกับว่านะคะ ต้องรอเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะ เวลามันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ คุณจะ ตอนนี้คุณมองเรื่องความมั่นคง อ่ะ บางคนอาจจะคุยกันแต่คุณมองถึงอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว บางทีบางคนอาจจะมองว่า โอเค ถ้าฉันคบกับคนนี้หรือว่าแต่งงานกับคนนี้แล้ว คนนี้จะต้องเป็น ผู้นำที่ดี คนนี้ก็จะต้องเป็น อ่า เป็นพ่อที่ดีของลูก เป็นผู้นำที่ดีของครอบครัว แล้วก็ เราก็ต้องรู้จักเก็บเงินบริหารจัดการเรื่องเงิน อันนี้อันนี้สำหรับคนที่แบบ คนที่มีคนคุยนะ คุณคุยแล้วคุณความคิดอาจจะไปถึงขั้นนั้นนะ แต่เขาบอกว่ารอเวลาอีกสักนิดนะคะ เวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ คงจะไม่ใช่เร็วๆนี้อ่า heart to heart conversation นะคะ เปิดใจคุยกันเห็นไหมคะ เห็นไหมจ๊ะ ในเรื่องของความรักมันจะมีเรื่องของ finance financial fi เรื่องของ carry นะคะ คือในเรื่องของอ่าเรื่องของการเงิน เรื่องของการช่วยเหลือ การ support การดูแล ซึ่งกันและกัน และก็เรื่องของความสัมพันธ์ การเชื่อมโยงกันพวกนี้นะ ในเรื่องของความรักมันจะมีทุกสิ่งอย่างเข้ามารวมอยู่ด้วยนะคะ ฉะนั้นคนที่มีคนคุยนะคะ ในรอบเดือนธันวาคมนี้ก็ยังคุยกันได้นะคะ วางแผน วางแผนกันไปอะไรคุยกันไป เปิดใจคุยกัน คอยดูแล คอยช่วยเหลือ คอย support กันนะคะ อีกไม่นานนะคะ <laughs> เพราะว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วก็เวลาเป็นเครื่องเยียวยานะคะ เอามาดูสำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้าง ท่านที่มีคู่นะคะ ชาวราศีพฤษภ Hanged Man มาก่อนเลยค่ะ Hanged Man แปดดาบ คนมีคู่ค่ะ แล้วก็ Queen of Wands นะคะ คือคนสำหรับคนที่มีคู่เนี่ย เหมือนกับว่าคุณมีภาระ บางทีมีภาระ มีพันธะผูกพัน มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้คุณแบบปวดหัว คิดไม่ตกนะคะ คิดไม่ตก ออกไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ แล้วก็มีดาบล้อมรอบตัว มีปัญหาอะไรล้อมรอบตัว แต่คุณก็เลือกที่จะปิดหูปิดตานะคะ เพื่อว่าด้วยความคุณอยาก คุณอยากเป็น มีความมั่นคงทางด้านการงาน อยากมีความมั่นคงทางด้านการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของครอบครัวเนาะ อ่ะ มาดูซิเดี๋ยวไพ่อยากบอกว่าอะไรบ้างในเรื่องความรัก บางทีคนที่มีครอบครัวแล้วเขาไม่ได้มองเรื่องอื่นสักเท่าไหร่ เขาจะมองเรื่องของความมั่นคง เรื่องเงิน เรื่องอื่นๆมากกว่า อ่ะ เขาบอกว่า เขาบอกว่าในสถานการณ์แบบนี้ บางทีก็ต้องคุยกันบ้าง พูดกันบ้างนะคะ ทำให้มันมีความสุขบ้างนะคะ บางทีอย่าเอาทุกปัญหาทุกอย่างมารวมกันนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละขั้น ทีละตอน ทีละสเต็ปนะคะ คุณรู้ว่าคุณควรจะทำอย่างไรต่อไป มันควรจะทำยังไงต่อไปในสถานการณ์บางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง เรื่องบางเรื่องถ้ามันไม่โอเคนะ มันไม่ มันไม่สถานการณ์มันไม่โอเคอย่างเงี้ย มันก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามครรลองคลองธรรมนะคะ คือปัญหามันมีอยู่แล้วแหละในเรื่องของชีวิตคู่เนาะ แต่ใครจะมีปัญหาเรื่องอะไร ฉะนั้นปัญหาเราค่อยๆแก้ ค่อยๆแก้ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะคะ คือคนเราไม่ มันไม่ได้ประสบความสำเร็จ ในชีวิตคู่ไปซะทุกอย่างนะคะ มันก็จะมีหลายๆอย่างหลายสิ่งเนาะ มันเป็นบททดสอบนะคะ ฉะนั้นค่อยๆคิดค่อยๆทำนะคะ คิดบวกเข้าไว้เยอะๆค่ะ <laughs> แล้วก็จะดีเองนะคะ อ่ะ มาดูว่า มาดูว่า ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีพฤษภบ้าง ขอใช้ไพ่สำรับเล็กนี้นะคะ อ่า มาดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรบ้างนะคะ ว้าว สามถ้วยกับ โอเค อ่ะ เขาบอกว่าไพ่บอกคุณว่านะคะ ให้คุณน่ะ รู้จักไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้าง ออกไปหาเพื่อนบ้าง อย่าเก็บตัวอยู่คนเดียว อย่าอยู่คนเดียวนะคะ บางทีการอยู่คนเดียวมันทำให้เครียด มันทำให้เครียด ทำให้เกิดปัญหา ซึมเศร้า เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพจิตนะคะ บางคนเป็นนะคะ ฉะนั้นออกไปเจอเพื่อน ออกไปเจอฝูงบ้าง ออกไปเจออะไรบ้าง ทำให้รู้สึกแบบแฮปปี้กระปี้กระเป๋าอะไรเงี้ยนะคะ ทำให้สามารถที่จะมาต่อสู้กับชีวิตได้นะ บางคนอาจจะต้องไปเจอเพื่อนเก่าเพื่อนเดิมๆมาเพื่อนที่ทำให้เรารู้สึกดี หรือเพื่อนที่สามารถที่จะ คอยให้คำปรึกษา คอยให้คำแนะนำ และก็หวังดีกับเราจริงๆนะคะ อันนี้ไพ่บอกอยากบอกอยากแนะนำแบบนั้นนะคะ บอกว่า ทุกคนยังมีปัญหาหมดแหละ แต่ปัญหาใครจะมากจะน้อย และทุกคนจะ แล้วแต่ใครจะสามารถบริหารจัดการและแก้ไขปัญหาได้นะคะ อันนี้คือไพ่ของชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคมนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภโชคดี มีความสุข แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ